ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นการทำขึ้นเพื่อสดุดีแก่วีรบุรุษชายแดนใต้ ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงร้อยตำรวจเอกธรณิศ ศรีสุข หรือผู้องค์แคนเกิดเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2520 ที่จังหวัดขอนแก่น เริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ก่อนจะติดตามบิดา ไปศึกษาต่อที่ประเทศแคนาดาเมื่อปี 2533 กระทั่งกลับมาเมืองไทย เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนขอนแก่น วิทยาจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ต่อมาสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารเมื่อปี 2538 เลือกเรียนเหล่าตำรวจด้วยความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นตำรวจตชด.เพื่อรับใช้ชาติในพื้นที่ห่างไกล ระหว่างที่เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 38 นั้นแคน ซึ่งมีคะแนนสอบยอดเยี่ยมได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นนายตอนสี่ทำหน้าที่นักเรียนปกครองบังคับบัญชาดูแลรุ่นน้อง และเพื่อนๆ และเมื่อขึ้นเหล่าเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 54 แคน ก็ได้เป็นนักเรียนบังคับบัญชาเป็นนักกีฬาหลายประเภท เป็นหัวหน้าชมรมยูโดนักแม่นปืนนักมวยและอื่นๆ อุปนิสัยผู้กองแคน เป็นคนเอาการเอางานและมีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นที่รักของผู้บังคับบัญชาและลูกน้อง โดยเจ้าตัวได้ขออาสามาทำงานแก้ไข นั้นหาความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ หลังสำเร็จการศึกษาทันทีเขาเสียชีวิต จากการปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ความไม่สงบ ในชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย หลังจากวันคล้ายวันเกิดเพียงหนึ่งวันวีรกรรมของเขาส่งผลให้ผู้คนทั่วประเทศยกย่องถึงการเป็นแบบอย่างของตำรวจไทย การจากไปครั้งนี้สร้างความเศร้าโศกให้กับผู้ใกล้ชิดทุกคนทั้งนี้ได้มีการเคลื่อนศพไปประกอบพิธีที่วัดเมืองยะลาอย่างสมเกียรติก่อนจะนำศพขึ้น เฮลิคอปเตอร์กลับไปประกอบพิธีทางศาสนายังจังหวัดขอนแก่นบ้านเกิด หลังเหตุการณ์นี้ร้อยตำรวจเอกธรณิศ ศรีสุขได้รับพร พระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเลื่อนยศขึ้น3ชั้นยศจากยศเดิมร้อยตำรวจเอกเลื่อนเป็นพันตำรวจเอก และเกิดเป็นกระแสที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะเยาวชนและเด็กหนุ่มจากทั่วประเทศต่างยกย่องการเสียสละของผู้กองแคนและยกผู้กองแคนเป็นแบบอย่างของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ กูนี้เกิดมาเพื่อชาติราชบัลลังก์มึงจงฟังความแน่วแน่ของกูไว้แม้นกูตายพวกกูอยู่สู้ต่อไปอย่าได้ให้พวกจันไรมายึดครองกูนี้คือสามพรานรุ่น54พวกกูมีเรื่องราวให้เล่าขานชื่อของแคนยังอยู่อีกยาวนานเป็นตำนานผู้กล้าเลือดทาดินขอสดุดีความกล้าหาญปฏิบัติหน้าที่การรักษาดินแดนและชีวิตพี่น้องประชาชนดินแดนปลายด้ามขวาน ของประเทศไทยจนหมดลมหายใจคุณงามความ ดีของท่านจะถูกจารึกในความทรงจำของคนไทยตลอดไป